Focus group discussion หรือการสนทนากลุ่มคืออะไร และเมื่อไหร่เราจะใช้วิธีนี้ หลายคนเวลาทำวิจัยพี่ก็ได้ยินบ่อยๆนะคะว่าจะใช้ Focus Group Focus Group น้องๆรู้แล้วหรือยังว่าคืออะไร และเมื่อไหร่ควรจะใช้วิธีนี้ Focus group discussion หรือการสนทนากลุ่มนี้ คือการรวบรวมข้อมูลเชิงคุณภาพ จากกลุ่มผู้รู้ หรือผู้มีประสบการณ์ในเรื่องที่เราต้องการจะทราบ ซึ่งแตกต่างจากการเก็บข้อมูลกลุ่มหรือการสัมภาษณ์กลุ่ม หรือบางคนก็จะเรียกว่า group interview ก็คือสัมภาษณ์คนหลายๆคนทีเดียวนะคะ แบบนั้นก็คือว่าเราก็จะถามว่าเราก็จะเรียกคนมาหลายๆคนนะคะ แล้วเราก็จะถามว่าอ้าวคนในนี้เนี่ยมีใครบ้างที่ยังไม่แต่งงานยกมือขึ้นนะคะหรือว่าใครบ้างที่ใช้โครงการโครงการคนละครึ่ง อย่างนี้เป็นต้น นี่คือการสัมภาษณ์กลุ่มนะคะ ซึ่งไม่ใช่ Focus Group Discussion หรือเป็นประเภทที่เราเรียกว่า Con Connoisseur connoisseurship นะคะ connoisseurship คือการสัมมนาอิงกลุ่มผู้เชี่ยวชาญ ก็คือการที่เราเชิญผู้เชี่ยวชาญ ผู้ทรงคุณวุฒิด้านต่างๆนะคะ เน้นนะคะว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒิเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ หลายๆท่านนำมาวิพากษ์หรือมาให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราเชิญผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญมาวิพากษ์หลักสูตรที่เรากำลังร่างร่างขึ้นนะคะ อันนี้คือเรื่องของการสัมมนาอิงกลุ่มผู้เชี่ยวชาญนะคะภาษาอังกฤษจะเรียกยากหน่อยนะคะ Con Connoisseur connoisseurship connoisseurship นะคะ และก็ไม่ใช่การนำคนหลายๆคนมานั่งคุยนั่งสนทนากันไปโดยไม่มีประเด็นนะคะ หรือไม่มีกระบวนการอย่างนี้ก็ไม่ใช่ Focus Group Discussion หรือการสนทนากลุ่ม ทีนี้มาดูกันต่อว่าแล้ว Focus Group Discussion เราจะใช้เมื่อไหร่นะคะ เราจะใช้นะคะในการทำวิจัยนะคะกรณีที่เราอยากจะศึกษาความคิดเห็น ทัศนคติความเชื่อการรับรู้หรือพฤติกรรมของกลุ่มคนนะคะในในสิ่งที่เราต้องการเราก็อาจจะใช้วิธี Focus Group Discussion ได้นะคะ เพราะว่า วิธีนี้นะคะ มันก็จะทำให้เรานั้นได้รู้ความคิดเห็น ทัศนคติความเชื่อการรับรู้พฤติกรรมของกลุ่มคน ซึ่งเราใช้เมื่อไหร่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น พี่อยากจะทำแบบสอบถาม สอบถามเรื่องพฤติกรรมการออกกำลังกายของผู้หญิงวัยกลางคนนะคะว่ามีพฤติกรรมอะไรบ้าง ปัจจัยอะไรบ้างที่เขาไปออกกำลังกายกันนะคะว่าทำไมเขาไปนะคะ ทีนี้พี่ไม่รู้เลยว่าเอ๊ะจะถามอะไรดี ไม่รู้ว่าคนที่เขาออกกำลังกายเยอะๆนะคะเขาทำไมเขาถึงไปออกกำลังกาย แล้วก็มันมีปัจจัยอะไรบ้าง ซึ่งสมมุติว่าเราเนี่ยไม่มีความรู้ตรงนี้เลย เราจะทำอย่างไร เราก็จะต้องไปจัด Focus group discussion ถามผู้ที่ไปออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ ที่เขาผู้หญิงวัยกลางคนที่เขาไปออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอว่าเออเขาคิดยังไงทำไมเขาถึงไปเขาไปออกกำลังกายแบบไหน เพื่อที่จะได้รู้ความคิดเห็นหรือพฤติกรรมของกลุ่มนี้นะคะ แล้วนำไปออกแบบสอบถามนะนี่คือประโยชน์ของการทำ Focus group discussion หรือกรณีที่เราต้องการคำตอบนะคะ ต้องการคำตอบของการวิจัย ต้องการคำตอบ ต้องการคำอธิบายนะคะต้องการตอบคำถามวิจัยนะคะ พี่จะยกตัวอย่างเช่น เราอยากรู้ว่าอะไรเป็นปัจจัยความสำเร็จในการลดน้ำหนักของผู้หญิงวัยกลางคน เราอยากรู้นะคะ เราก็ใช้ Focus Group Discussion ได้ หรือเราอยากรู้ว่าคนที่เกี่ยวข้องผู้ที่เกี่ยวข้องกับโครงการคนละครึ่งนั้น มีความรู้สึก มีการรับรู้หรือมีทัศนคติอย่างไรต่อโครงการคนละครึ่งนะคะเราก็อาจจะใช้ Focus Group Discussion ได้ หรือเราอยากจะรู้ว่า เอ๊ะทำไมคนไม่ไปรับวัคซีนนะคะทั้งๆที่วัคซีนโควิดนี้ก็ให้ฟรี แต่ทำไมคนไม่ไป เราอยากรู้ เราก็อาจจะใช้ Focus Group Discussion ในการหาคำตอบก็ได้นะคะ หรืออยากจะรู้ว่าคนในชุมชนนั้นมีความเชื่อเรื่องสุขภาพอย่างไร เราก็อาจจะใช้ Focus Group Discussion ในการหาคำตอบได้นะคะ นี่คือการที่เราจะเลือกใช้วิธีนี้ในการหาข้อมูลนะคะ เราต้องมี มีวัตถุประสงค์แบบนี้ ทีนี้มาสรุปนะคะว่าประโยชน์ของ Focus Group Discussion มีอะไรบ้างนะคะ ก็ Focus Group Discussion คือการการเก็บข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะทำให้เรานั้นได้ทำเก็บข้อมูลนั้นเป็นการประหยัดเวลานะคะ มากันทีเดียวนะคะ มากันทีเดียวพูดคุย สอง ชั่วโมงจบได้คำตอบนะคะ และ Focus Group Discussion นี้ทำให้เรานั้นได้ข้อมูลที่เฉพาะเจาะจงนะคะจากที่เรารู้อาจจะรู้กว้างๆ เราก็มาทำ Focus Group Discussion ทำให้รู้ข้อมูลที่เฉพาะเจาะจงนะคะ ลึกลงไปเลยนะคะ เช่น ผู้หญิงวัยทำงานเขาทำยังไงเขาถึงได้ลดน้ำหนักได้เป็นต้นนะคะ หรือประโยชน์นะคะก็คือเราได้ข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำนะคะและเราเข้าใจปรากฏการณ์มากขึ้นนะคะเพราะว่าเราเชิญคนที่มีประสบการณ์เดียวกันมา และเขาได้เขาเรียกว่า validate หรือมีการตรวจสอบข้อมูลซึ่งกันและกัน เราก็จะได้ข้อมูลที่แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเราเลือก informant หรือผู้ให้ข้อมูลดีๆนะคะ เลือกดีๆ ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของกลุ่มประชากรที่เราสนใจได้นะคะ และก็อย่างที่พูดตอนต้น เมื่อเราต้องการที่จะสร้างแบบสอบถามนะคะเราไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลย แล้วไม่รู้ว่าทำไงถึงจะครอบคลุม เราก็ทำ Focus Group Discussion ก่อน เพื่อที่จะนำข้อมูลเหล่านี้มาร่างแบบสอบถามนะคะ หรือกรณีที่เรานั้นทำการวิจัยเชิงปริมาณนะคะ ไม่ว่าจะเก็บข้อมูลโดยการแจกแบบสอบถามหรืออะไรก็ตาม หรือทำการทดลอง เสร็จแล้วผลมันเป็นสิ่งที่เราไม่มั่นใจหรือเราสงสัย เราอาจทำ Focus Group Discussion เพื่อนำมาเสริมมาอธิบาย เพิ่มเติมให้เราเข้าใจปรากฏการณ์ที่เราทำมากยิ่งขึ้น นี่คือประโยชน์ของ Focus Group Discussion คลิปต่อไปพี่จะพูดถึงวิธีเตรียมการที่เราจะทำ Focus Group Discussion และวิธีดำเนินการ สวัสดีค่ะ